กัสจังครับวันนี้มา
ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
เรามาแจ้งความหรือว่ามาให้ปากคำอะไรครับ
วันนี้มาเรียกว่ามาสอบสวนใช่ไหมคะให้ปากคำนะคะคือจริงๆแล้วมาแจ้งความตั้งแต่วันที่13แล้วรอบนึงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการสอบปากคำวันนี้ก็เลยมาแสดงเอกสารความบริสุทธิ์ใจอะค่ะแล้วก็มาให้ปากคำค่ะ
ตัวเรารู้จักขบวนการนี้ได้ยังไง
รู้จักขบวนการนี้ได้ไงคืออาจารย์ที่มาด้วยกันวันนี้ค่ะคือวันนั้นไปทานข้าวกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์เนี่ยบอกว่าจะมีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อมาแต่เป็นงานตัวอื่นแล้วก็อาจารย์ก็เจอคนรู้จัก2คนนะคะที่ชื่อแอมมี่กับแจ็ค เขาก็เหมือนแวะเข้ามาหาในร้านอาหารที่เรานั่งทานกันอยู่เสร็จแล้วอาจารย์กับพี่เกดภรรยาอาจารย์ก็ชวนก็คือเราเคารพอาจารย์เนาะเราสนิทกันนะคะเขาก็ชวนว่าเนี่ยสงกรานต์ไปไหนอยากให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันจังเลย5 วัน 4 คืนอะไรเงี้ย 9,730 แล้วก็เฮ้ยสงกรานต์อ่ะเราไม่อยากอยู่กรุงเทพพอดีเลยไม่อยากเล่นน้ำก็อยากจะไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่เราก็งงทำไมมันถูกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยให้คนที่ชื่อแอมมี่กับแจ็คอธิบายค่ะว่าทำไมถูกเพราะว่าเขาต้องการทำการตลาดเพื่อให้คนเหมือนแบบแทนที่จะเอาเงินไปจ้างดาราหรือออกสื่อแพงๆเอามาให้สมาชิกได้ไปเที่ยวดีกว่าได้ภาพกว่าด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราเป็นสมาชิกของเขาอยู่แล้วเหรอ
ไม่ค่ะคือเราบอกว่าเราไม่ทำอาหารเสริมนะเราไม่ยุ่งกับเรื่องของธุรกิจเพราะว่าเราก็มีอาหารเสริมของเราอยู่แล้วถ้าไปเนี่ยก็ขอแยกตัวเขาก็โอเคอะค่ะสิ่งที่เราโอนไปก็คือเราโอนเพื่อที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
กับไลน์ที่
หลังจากที่เราได้จ่ายตังค์ให้เขาแล้วเรามีการไปชักชวนคนอื่นต่อไหม
ค่ะ มีค่ะก็คือในวันนั้นเลยตอนที่นั่งคุยกันเลยอะค่ะก็ชวนเพื่อนไปในไลน์กลุ่มก็คือคนที่มาในกลุ่มด้วยกันวันนี้ค่ะกลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่เราเที่ยวด้วยกันบ่อยมากหลายทริปมากๆอยู่แล้วเรารู้จักกันมา พอสมควรค่ะ
แสดงว่ากับไลน์ที่หลุดออกมานั่นคือของจริงใช่ไหมฮะ
คนที่เราชวนนี่มีกี่คนฮะ
ของจริงค่ะก็เนี่ยเป็นคนที่มาวันนี้กันหมดเลยก็คือคนที่ไปด้วยกันค่ะ
คนที่เราชวนมานี่มีกี่คนครับที่เรา
คือชวนไปในกลุ่มแต่ว่าถ้ามาโดยรวมจริงๆก็น่าจะหลักแบบ30กว่าคนได้
30 คนที่เราชวน
ใช่ค่ะอือฮึ
แล้วที่โอนเงินนี่โอนเงินเข้าบัญชีเราแล้วเราไปให้อีกทีหรือว่าเราให้บัญชีตรงนู่นเลยคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะโอนเงินเข้าสุทินส่วนตัวของกัสจังก็ต้องโอนเหมือนกันค่ะคือไม่ได้ไปฟรีหรือว่า <laughs> ไม่ได้อะไรคือกัสจังก็โอน
ไม่ แต่หมายถึงว่าไม่มีใครโอนผ่านกัจจังทุกคนโอนตรงใช่ไหมคะ
ไม่มีใครโอนเข้ากัสจังค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณกัสจังเป็นคนไปชวนอีก30คนที่เหลือถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะชวนเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
มันอาจจะเข้าข่ายการเป็นแม่ข่ายของขบวนการนี้ไหมครับ
ก็ณตอนนั้นมันก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องแม่ขงแม่ขายเนาะเพราะว่ามันไม่ได้คิดเรื่องทำธุรกิจอะค่ะกลุ่มนี้เราชวนกันเที่ยวตลอดก็คือถามคนที่มาวันนี้ได้เลยคือกลุ่มนี้เราชวนกันไปเที่ยวแบบปีนึงน่าจะแบบ 3-4 ครั้ง 5 ครั้งอะไรเงี้ยได้ก็เหมือนชวนตามปกติอะค่ะราคามันน่าชวนนะคะ
คนที่มาชวนเราเนี่ยเขาได้บอกไหมว่าเป็นธุรกิจอาหารเสริมหรือธุรกิจทัวร์เขาชูอะไรเป็นตัว
บอกค่ะบอกค่ะก็อย่างที่บอกคือเขาบอกประมาณว่าเนี่ยเป็นการตลาดที่จะให้สมาชิกได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเหมือนถ้าจ่ายราคานี้จะได้อาหารเสริมอะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็ไม่ได้มาไงคือจะได้อาหารเสริมหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คือจ่ายไปเที่ยว
งั้นแปลว่าตัวกัสจังเองก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วยหรือเปล่า
10,000 5 วัน 4 คืนเนี่ยเราสงสัยไหมว่าทำไมมันราคาถูกอะไร
คนไหนนะคะเดี๋ยวอันเนี้ย
หมายถึงว่าตัวกัสจังเองก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกของ
เขาไม่ได้บอกเรื่องสมัครสมาชิกอะค่ะก็แค่ตอนนั้นเขาบอกว่ามีเวลา4 ชั่วโมงในการโอนเงินมีที่เหลือสามารถชวนเพื่อนไปได้อ่าฮะก็โอนเงินภายใน4 ชั่วโมงนะตอนนั้นไม่ได้พูดเรื่องสมาชิกค่ะเพราะยืนยันตั้งแต่แรกว่าไม่ทำธุรกิจค่ะ
เพื่อนอีก 30 คนก็ไม่ได้สมัครด้วยเหรอ
10,000 นี่เท่า
ไม่สมัครไม่มีใครสมัครค่ะทุกคนจ่ายตังค์ไปเที่ยวค่ะ
กัจจังมีโอนเงินค่าแรกเข้าไหมคะ หรือว่าเป็น9,000 ค่าท่องเที่ยว
ก็จ่ายค่าเที่ยวเนี่ยค่ะตามที่เห็นเนี่ยค่ะ 9,730
แบบเสร็จแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
10,000 บาทนี่เราสงสัยไหมว่าทำไมมันราคาถูกแลกกับ5 วัน 4 คืน
จากเครดิตแบบคนที่ชวนเราเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะค่ะแล้วก็จากการที่เขาให้คนมาอธิบายมันก็ ก็ฟังดู make sense อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่มาชวนเราก่อนเนี่ยเขามีไปชวนคนอื่นอีกไหมฮะ
อันนี้ต้องถามอาจารย์นะคะเขาก็มาด้วยค่ะ
ไม่ทราบ
อย่างในไลน์มีการพาดพิงไปถึงดาราคนอื่นด้วยอย่างพี่โก้พี่ฮาน่าด้วยเออ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่ารู้สึกกังวลกว่าอย่างอื่นเรื่องคดีเลยไม่กังวลเลยคืออันนี้เป็นข้อความที่เราก็ได้รับมาจากเขาณตอนนั้นเลยแล้วด้วยความที่เรารีบชวนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ forward ไปเลยตามนั้น เจตนาเนี่ยคือเพราะว่าเขาบอกว่ามีคนทักมาถามไลน์ส่วนตัวตั้งแต่เราพิมพ์ในไลน์กลุ่มไปอะนะคะทักมาถามว่าเราไปกับใครแล้วเนี่ยอย่างน้าไปนะจะมีเพื่อนไหมกัสจังไปหรือเปล่าคือมีแต่คนถามเราเลยพิมพ์ไปในกลุ่มใหญ่เลยว่าเขาแยกให้เราอยู่กับกลุ่มดารานะตามที่เขาบอกเรามาเท่านั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยังไงก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้เดือดร้อนไปด้วยค่ะ
อย่างในไลน์เราเป็นคนบอกแต่ว่าเราเป็นคนใช้เหมือนใช้อาหารเสริมของเขาแต่
เข้ามา
ไม่นะคะ
ว่าไม่ได้เป็นคนสมัคร
ไม่นะคะไม่ได้เขียนว่าใช้เลยค่ะถ้าดูในไลน์จะเห็นเขียนชัดเจนว่าไปเที่ยวนะคะอาหารเสริมไม่ยุ่งธุรกิจไม่ยุ่งเพราะทำอาหารเสริมของตัวเองลองไปอ่านดูใหม่นะคะค่ะ
แต่คือเขาบอกว่าพี่โกโก้พี่ฮาน่าอะไรเงี้ยจะไปทริปเดียวกับเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ก็ณวันนั้นที่เหมือนเขาจะเชิงชวนทำธุรกิจบอกไม่ทำค่ะเราบอกเราจะไปเที่ยวก็ยังไปชวนไปวังอะไรนะ
วังจักรพงศ์
จักรพงศ์ค่ะบอกว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ย ให้ไปวังที่วังได้เย็นนี้ก็มีดาราตามที่เขาพูดมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเราไม่ไปคือเราไม่ได้ทำธุรกิจค่ะ
กัสจังค่ะกัสจังทราบไหมคะว่าเครือข่ายที่ชวนในครั้งนี้เกี่ยวเชื่อมโยงกับซินแสโชกุน
ก็ทราบค่ะเพราะว่าวันนั้นเขาก็เหมือนพูดขึ้นมาเนาะ
คือตอนแรกอะเราไม่ทราบว่ามันจะเป็นเครือข่ายอะไรแบบนี้
อ่าฮะ
อืม
แต่เขาแค่อ้างว่าเขา ทำเป็นผู้บริหารให้กับซินแสโชกุน
แต่เรารู้ว่าเป็นซินแสโชกุน
ใช่ฮะแต่เราไม่รู้ว่าซินแสโชกุนเป็นใครแ
คือใคร
แต่
ละเขาทำอะไร
แต่เห็นว่าแต่
เราเคยเห็นหน้าโชกุนมาก่อนนะ
ไม่เคยค่ะก็ได้ยินวันนั้น
แต่เห็นว่ากัสจังเคยโดนลอยแพเคสอินเดียมาแล้วรอบหนึ่งปะ
ฮะ
อินเดีย
โดนยัง
ไม่เคยไปฮะ
อินเดียไม่เคยคิดจะไปด้วยค่ะ
ก็คือเคสนี้เป็นเคสเดียวที่ดีลกับซินแสโชกุนครั้งนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ดีลกับซินแสโชกุนด้วยค่ะค่ะ
ก็คือเป็น
เหมือนเพิ่งมารู้จักกับเขาใน
ตัวแทนของเขา
ไม่รู้จักด้วยฮะไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักเลยค่ะไม่รู้จักค่ะก็รู้จักจากอาจารย์รู้จักกับจากอาจารย์ที่มาในวันนี้ค่ะ
อาจารย์ที่อ้างมาเนี่ยได้มาด้วยไหม
อาจารย์
มาค่ะมา
ถามอาจารย์หน่อยว่ารู้จักกับซินแสโชกุนได้ยังไง
อาจารย์อยู่ไหนเอ่ย <laughs>
คือเราไม่เคยเจอตัวแต่ทราบว่าบริษัทนี้เป็นของคนนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ทราบถึงเรื่องบริษัทอะไรด้วยค่ะ
ทราบนะ
เพราะว่าพูดตรงๆว่ามาแนวเหมือนขายตรงแล้วก็ปิดกั้นนะคะ พูดตรงๆว่าแอนตี้ก็ไม่ได้รับฟังตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
แต่ว่าวันนั้นมีการพูดชื่อถึงคนนี้ก็เลยทราบ
ใช่ค่ะ แต่มีการพูดเหมือนแบบประมาณว่าได้งบเนี่ยรู้จักไหมซินแสโชกุนออกช่อง8อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็บอกไม่รู้จักค่ะ
ทำไมเราถึงคิดจะไปชวนอีก30คนที่เหลือที่มากับเรา
อือฮึ ก็เราชวนกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะ อย่างที่บอก
ขออนุญาตนะคะ ขออาจารย์พูดค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับขออนุญาตนะครับผมกับซินแสโชกุนไม่รู้จักกันเลยครับ เคลียร์นะครับวันนั้นเรานั่งทานข้าวกันอยู่ดีๆแล้วบังเอิญรู้จักคนคนหนึ่งที่เดินเข้ามาและเขาก็พูดชวนเที่ยวญี่ปุ่น ชวนถูกชวนดีเราก็เลยไปกันนะครับการไปเที่ยวญี่ปุ่นของเราครั้งนี้ไม่ผิดเพราะเราแค่อยากไปเที่ยวนะครับคนที่ผิดคือคนที่ลวงล่อ นะครับคุณจะต้องเคลียร์เงินตรงนี้คืนสู่กลุ่มของเราทั้งสิ้น นะครับฝากวอนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเคลียร์คดีนี้ให้เสร็จสิ้นแล้วนำเงินมาคืนสู่พวกเรานะครับ ครับ
อาจารย์ครับทำไม ตอนนั้นอาจารย์บอกว่าอาจารย์เจอเขาครั้งแรกคนที่มาชวนทำไมถึงเชื่อแล้วก็ไปจ่ายเงินให้เขา
เขาเอาคนวันที่5มาโชว์ในไลน์ คนวันที่5ที่ไปแล้วสำเร็จเนี่ยมาโชว์ในไลน์เราก็เลยคิดว่าไปกันได้จริงๆนะครับแล้วไม่ใช่กลุ่มเราด้วยกลุ่มอื่นก็มายืนยันว่าไปได้เราก็เลยโอเคครับซื้อก็ซื้อ
แสดงว่าคุณมีกลุ่มอื่นที่อยู่ในกระบวนการนี้ด้วยเหรอฮะที่คุณบอก
ไม่ทราบคือเขายืนยันในไลน์ครับในไลน์ที่ส่งกันต่อๆกันมานะครับ
ทำไมถึงมีไลน์คนที่ส่งต่อมาในเมื่อเจอเขาครั้งนั้นครั้งแรก
เขาก็เปิดให้ดูใช่เขาโชว์ด้วยการเปิดให้ดูว่าจานไปได้จริงนะนี่แค่นี้เอง นะครับ
นักเขามาพูดวันนั้นเราก็เชื่อวันนั้นเลยแล้วก็ชวนอีกหลายๆคน
ก็มีคนยืนยันไปเที่ยวได้จริงแล้วอ่ะ
แล้วคนที่ชักชวนเราคือรู้จักกับอาจารย์ได้ยังไง
เจอครั้งแรกก็เชื่อ
ไม่ คุณเอมมี่ดูดีเคยเป็นลูกศิษย์ผมนะครับทีนี้เขาก็โชว์ในรูปของในส่วนที่คนไปเที่ยวกันแล้วมาได้จริงๆนะครับ ก็เลยได้ปรึกษาว่าพระจังไปเที่ยวกันไหมมันก็ถูกดีแค่นี้เอง
อาจารย์คะวันนั้นที่ไปเนี่ยเราบุ๊กวันว่าวันไหนคะใช่วันที่
12
12แปลว่าวันที่เกิดเหตุที่มีรอยแผลที่สนามบินตอนนั้นยังไม่ได้มีใครในกลุ่มเราไปถูกไหม
อย่าง
ยังค่ะยัง
12ให้พวกเราไปแพ็คกระเป๋าแล้วก็ไม่ต้องห่วงแพ็คกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวอะไรนะพาสปอร์ตใช่
เจอกัน ทางออกประตูหนึ่ง
เจอที่ประตูออกชั้น1ชั้น4ประตู 1 นี่
เนี่ยค่ะตามแชทมีปริ้นมาค่ะ
แค่นี้เอง นะครับ และเราก็เลยต้อง เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรเอาชื่อเสียงของเราเนี่ย มาในเรื่องที่ไม่น่ามาเลย
อาจารย์ครับนอกจากกลุ่มของคุณกั 30 คนแล้วอาจารย์จะไปชวนคนอื่นต่อไหม
ครับ ไม่มีแล้ว คือในกลุ่มนั้นคือวันนั้นกินข้าวกันพอดี4 คน นะครับ เราก็แค่บอกว่ามันก็เที่ยวถูกดีเนาะ 9,700 แล้วก็ไม่มีคนไปได้จริงๆ นะครับแค่นั้นครับ ก็วิงวอนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยกรุณาสะสางคดีของเคสโชกุนนี้ให้จบสิ้นรวบรวมผู้เสียหายรวมทั้งผลประโยชน์ที่อันพึงมีนะครับเอามาคืนสู่พวกเราคืนสู่ประชาชนนะครับ
พี่หมูครับขอถามหน่อยครับว่า
พี่หมูค่ะ
ผมเจอเลย
พี่หมูขออนุญาตเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอรบกวนสอบถาม
พี่หมูครับพฤติการของกลุ่มนี้เนี่ยเข้าข่ายความผิดอะไรไหมครับที่เข้าข่ายเป็นแม่ข่ายในการไปชักชวนคนต่อเนี่ย
ครับเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็สอบข้อเท็จจริงตามที่ทางพยานมาให้การก่อนครับ ค่อยพิจารณาอีกที
คือณตอนนี้เขายังอยู่ในฐานะของผู้เสียหายถูกไหมคะ
หมายถึงใครครับ
หมายถึงว่ากลุ่มของกัสจัง
อ๋อทางคุณกัสจังนี่เขาเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเขาเองนะครับ เราก็จะสอบข้อเท็จจริงตามที่ให้การนะครับเดี๋ยวค่อยมาพิจารณาอีกทีว่าจะ เข้าข่ายมีความผิดไหมนะครับ
30 คนที่เขาโอนเงินไปต้องเรียกของเจ้าของบัญชีที่โอนเงินเข้าเนี่ยต้องมาสอบปากคำไหมฮะ
ต้องเรียกอยู่แล้วครับ ทางคนโอนแล้วก็คนรับโอนครับ
เรามีข้อมูลตัวคนที่รับโอนนี้ก่อน
มีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นหนึ่งในแม่ข่ายไหมคะ
ก็อยู่ในสำนวนครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปพูดอะไรมาก
นอกจาก30 คนนี้ที่โดนหลอกกลุ่มแม่ข่ายนี่มีกลุ่มอื่นที่เขาหลอกไหมฮะ
ก็อย่าเพิ่งเปิดเผยดีกว่าครับนะฮะ
พี่หมูก็ต้องอย่างนี้แหละ
อยู่ระหว่างสอบสวนกัน
<laughs>
กัจจังในส่วนของกัจจัง
ค่ะ
ผลกระทบนอกจากที่แบบเสียภาษีไปแล้วมีอะไรอีก
เพลงชาติเพลงขึ้นแล้ว
ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยว่าที่เราชวนไปเป็นกลุ่มเพื่อน <laughs> ค่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วแล้วก็โชคดีมากที่ตอนแรกเนี่ยถามว่าให้โอนเงินไปที่ไหนเขาบอกว่าแล้วแต่ให้โอนมาให้กัสจังก่อนก็ได้แล้วค่อยโอนไปให้ทีนี้กัสจังบอกว่ากัสจังขี้เกียจมารับเรื่องเพราะว่ามันหลายคนใครสนใจก็เดี๋ยวลากเข้าไลน์กลุ่มแล้วก็ให้ประสานงานคุยกันเองอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ผลกระทบก็ไม่มีค่ะทุกคนก็เข้าใจนะแล้วก็แถมยังมาให้ความร่วมมืออีกทั้งที่เราเป็นคนชวนทุกคนมาให้กำลังใจหมดเลยค่ะ
วันที่เกิดเหตุเราไปสนามบิน
ของกัสจังบินอีกวันหนึ่งค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ของคุณกัสจังนี่ ได้มีการพูดคุยหรือว่าได้มีการประสานข้อมูลกับคุณติ๊กไหมครับก่อนหน้านี้ติ๊กฉัตรมงคลนะครับ
ใครคือคุณติ๊ก
ที่เป็น
ไม่รู้จักอะค่ะ
ไม่รู้จักเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไปทัวร์รอบเดียวกันกับของทางคุณกัสจัง
ไม่ทราบอะค่ะคือในกลุ่มเรากลุ่มญี่ปุ่นก็คือจะมีแค่กลุ่มเพื่อนกัสจังอะค่ะประมาณ30กว่าคนค่ะ
หลังจากนี้แล้วครับยังจะต้องมาเพื่อ
น่าจะวันนี้ก็น่าจะจบแล้วอะค่ะเพราะว่าทุกอย่างหลักฐานเอกสารก็เรียบร้อยพร้อมแล้วก็แบบพวกแชทไลน์ข้อมูลที่เขามาเชิญเราอีกทีแล้วเรา forward ไปหรือว่าสลิปการโอนเงินเงี้ยเราก็โอนเหมือนกันประมาณนั้นค่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เจาะจงเรื่องที่จะไปแจ้งโชกุนเราจะเจาะจงแจ้งความนายสุทินที่เราโอนเงินเข้าไปให้เพราะว่า เราเหมือนเราตามในกลุ่มอะเรียกว่ายังไงดี
ใช่ฮะก็เหมือนว่าคือคนที่เราโอนเงินเข้าไปคือนายสุทินใช่ไหมฮะนายสุทินเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันเขาก็มีการประสานงานคอยชี้แจงเขาก็เป็นในส่วนของที่เขาตรงกับนายโชกุนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะผมก็ต้องรอดูว่าเขาแต่เขาอะไม่มีการตอบสนองอะไรเลยครับแต่ให้เขาอ่านอยู่ในกลุ่มไม่มีการชี้แจงไม่มีการพูดอะไรเลยสักอย่าง
ค่ะ คือ ไม่ตอบไลน์อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็คือกลุ่มพวกเราตามมาประมาณแบบหลายวันมาก
เพราะตอนแรกอ่ะหลังจากที่มีข่าววันที่ 13 เราก็มาที่กองปราบเลยวันแรกเลย
ค่ะ
อ่ะฮะมาแจ้งความไว้ก่อนแล้ว แต่ตอนนั้นเราลงแบบว่าลงบันทึกไป
อือฮึ แบบฟอร์ม
ในรูปแบบของโชกุนนะฮะเรายังไม่ได้ซักไปหานายสุทิน
ค่ะ
แต่วันนี้นายสุทินเขาไม่ชี้แจงอะไรเลย และเขาเงียบเราก็คิดว่าเขาอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียในครั้งนี้
หรือว่าอาจจะรีบเงินไปคนเดียวก็ได้อะไรเงี้ย
เรา ใช่ วันนี้เราก็เลยแบบว่าแจ้งความนายสุทินโดยตรงเลย
มาแจ้งความนายสุทินค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อสุทินได้หลังเกิดเรื่องเนี่ยเมื่อไหร่ ที่ยังติดต่อได้
เธอเป็นคนโทรได้ในไลน์
ล่าสุดที่ติดต่อได้ประมาณวันที่13 14อะครับ
ที่ผ่านมา
ใช่ใช่เคยโทรเออพอดีเขาอยู่ในกลุ่มเขาเขียนเบอร์ไว้ ในโปรไฟล์เขาอะฮะนั่นแหละผมก็เลยโทรไปเขา
ชื่อไลน์
เขาบอกว่าไงบ้างครับ
เหมือนตอนนั้น ผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ผมอัดเสียงไว้อยู่ เหมือนประมาณว่าเขาก็ดำเนินการเขาบอกตอนแรกที่เขามาคุยกับผมอะเขาอ้างตัวเป็นผู้บริหารคอยจัดการตรงนี้แหละแต่พอเกิดเรื่องปุ๊บเขาเป็นผู้เสียหายทันทีเลย แล้วเขาก็เหมือนว่าเป็นผู้เสียหายก็ต้องรอเนี่ยทางตำรวจเป็นไปตาม วิธีการไปเป็นขั้นเป็นตอนไปอะไรเงี้ยก็ต้องรอไปเรื่อยๆโดยไม่มีกำหนดไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงไม่มีคำตอบเลย
และตอนนี้ติดต่อสุทินได้ไหม
ไม่ได้ละฮะ
ไม่ได้ค่ะก็คือหา
ใช่
ในไลน์เนี่ยทุกคนตามสุทินกันเยอะมากเยอะเยอะเยอะทุกวันทุกวันทุกวันจนวันสุดท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อไลน์เป็นจะชะคะงะแล้วก็เปลี่ยนรูปแต่ไม่ตอบไลน์ทุกคนก็เลยว่าอ้าวถ้าบริสุทธิ์ใจจริงอะถ้าสุทินโอนไปให้ต่อจริงๆอย่างที่เขาบอกตอนเราโทรไปอะทำไมเขาไม่ส่งสลิปมาคือทุกคนแค่ขอสลิปที่โอนต่อได้ไหมเขาก็เงียบมาทุกวัน
ใช่ ไม่ได้ขอหลักฐานขอเอกสารการโอนต่อชี้แจงอะไรคือไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้สักอย่าง แล้วเขาก็ left group ไปเลยค่ะแล้วก็หายไปเลยค่ะ